สวัสดีค่ะ วันนี้อีจะปาทุกคนนะเจ้ามาแกงตูนใส่ปลาดุกนะเจ้า นี่เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้นะเจ้า ไปแล้วอีจะตำเครื่องก่อนเนาะ เครื่องตะไคร้ค่ะ ก็มีมะเขือมันหอม ใส่มะเขือลงไป ตำเจ้า เทียม ขมิ้น ใส่ขมิ้นเหลืองๆ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปเลย เดี๋ยวก็ไปตั้งหม้อกันเลยเนาะ ใส่เครื่องติดตำลงไปจ้ะ อันนี้รอเดือดนะเจ้าเนาะ ใส่ตูนเลย อืม ของกินเมืองเมือง ทำกินเอง ชอบรสไหนก็ใส่แบบนั้นเด้อ แล้วก็มีมะเขือล้ำแค่น้อยหนึ่ง กะปิน้อย เดี๋ยวให้ตุน สุกใส่สักครึ่งทางนะจ๊ะก็ใส่ปลาเนาะ เอาละใส่ปลาลงไปแล้วเจ้า ใส่ลงไปแบบมันต้องก้นเนาะ มัน มันลง ใส่แบบ ไปข้างล่างเนาะ อืม แล้วรอป๋าสุกนะเจ้าเนาะ ใส่ผักหอมๆลงใจแล้วเจ้า ใส่ก้อมก่อหรือว่าโหระพานะเจ้า ถ้าใครมีก้อมก่อก็ใส่โหระพาได้ แล้วก็มีต้นหอมผักชีเนาะ เครื่องหอมของมันไป ที่จริงจะต้องใส่ก้อมก่อหอมๆเนาะ อันนี้มันบ่มี ก็เลยใส่โหระพาเนาะ โหระพาก็หอมคล้ายๆกันเจ้า ใส่ต้นมะนาวส้มๆหน่อย อื้อหือ หอมมะนาวขนาดเจ้า บีบอีเลยเนาะ
ตามบักแนว ร้อนจ้า
นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า โอ้โหหอมขนาด เจ้าเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวอีกก็จะปิดแก๊สเลยเนาะ โอเคเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ อี๊ด Channel ไว้ด้วยนะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า